หน้าสดมากหน้าสดพี่เท่ากับหน้าแบงค์เลยไม่มีปัญหาอะไหร้อเลสหน้าดีดีกว่าหน้าฉันอีกสวัสดีครับสวัสดีพี่จุธารักษ์นะครับไปส่งลูกมาแล้วก็เลยมาช่วยเด็กๆพี่น้องฟินแลนด์คาเฟ่เน่น้อยหน่อย,อยเบิ้องเพาเต็มเกลียวใครจะนำแข็งด้วยสู เมื่อวานตะหักหนิงมันถึง,ถงดาบไปแล้วเ้อะบาริสต้าที่นี่น่ารักอยู่ทุกคนน่ารักอยู่นะสวัสดีครับมาแล้วไปส่งลูกมาพี่น้องไปส่งลูกมาวันนี้เข้าคาเฟ่น,นะครับต้องเอาน้ำเปล่ามาเติมอีกไหมนี่ เปนหมดก็เราต้องเติมบอกเขาจังไดสวัสดีครับสวัสดีหนวดขึ้นเร็วแมนนี่ดิพี่น้องโกนซุม,มือผมโกนหนวดทุกวันเลยนะถ้าได้ไปถุยคนสนอกว่าก็เลยโกนบริษัทงานหนอกพี่น้องเอ้ยขืนเลี้ยวคักคุณเขาเสริมน้ำเป่าเป็นดีธรรมดาดีสวัสดีครับ ทุกคนมันที่ยี่สี่งานมิทติ้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปกันไหมนี่งานมิทติ้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไหมนี่ผู้ดใดเอาคลิปแล้วไปลงใดไล่ดวงไล่ใดก็โอนเงินมาให้บอลนดไปเอ็นจองโต๊ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเดิมเนี่ยเสยขึ้นมาตดสวัสดีแม่เข้าฟ่างนะครับยึกเงินแล้วเงินดอกสวัสดีครับพี่การจนาสวัสดีนะครับพี่มานี มากินกาแฟครับมากินกาแฟพีกล้วยสวัสดีครับบ้านเอบีมาคือตามบอลนวดกระบอกสิมาขินน้ำบอลนวกระมอ,อยยางไ,ไปคินน้ำบอยแอนบุญน่ะจักมือได้สิเทียงกันอีกเดือนหนึ่งพดก,กันยุหาเทียบุญย่ำพดก,กันหนอยไม่ได้นอนดอกตีหนึ่งตีสองลงหานมากเลยโทรหาข่อยศูน น่าสดนะนี่ามาหนานวดยังพี่น้องหน่าสดยังไม่ได้อาบน้ำย่ครับไม่ได้อาบน้ำไม่อะไรไปส่งลูกมาก็เลยแวบมาที่คาเฟ่วันนี้เค,ค้กข้าใหม่ทุกคนเค,ค้กเข้านาะทุกคนเนี่ยเค,ค้กข้าเห็นไหมสดสดทั้งนั้นเลยเปล่ามากกะทิยังบ,บ่บูด อุ look. Look oh, wow. like ้ยเห็นไหมสตรอเบอรี่สวยมากเลยเห็นไหมเค้กเข้าใหม่นะดูบาริสต้าแบงค์เมื่อคิดเมนูใหม่เหตกูเป็นสิกเนเจอในแบงค์เอ้ยบริตต้าบอลนะครับช่วงนี้กลังเฮิร์ตนะครับอกหักอยู่เนาะเดือนหนึ่งอกหักอยู่สามเทียอม่ากหัวตัวยิงทั่วเวิร์ดไหมพี่น้องบริตต้าหอย มไม่โอ๊กหักกับบอมมาเหตุงางนไม่โอ๊กหักหน้าบูดกาแฟากับสิรสชาติแปลกๆพี่น้องร้านนี้มันอยู่แล้วฟินแลนด์คาเฟ่เขามันขายตามมาล้มอยู่แล้วเฟนดีนะเสื้อเฟนดีมะน,มน,มนี่เห็นไหสวัสดีครับสวัสดีครับมาไลฟ์ครับมาไลฟ์ครับอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะเนน้อยหน่อยดูสามข้ามเหลือเคิงแก้วมันเอานําเปาให้มาเติมนะเมืองมันเลิศบ่ ลานี้เขาเปอยู่แล้วว่ต้องเป็นห่วงเป็นนังยังแบมแบมเธอโพสตั้งแต่เช้ามากฉันถามจริงๆงเธอไม่หลับไม่นอนเลยหรอเธอเป็นจ้าไหนก่อใครที่ได้คลิปใครที่รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอุ้ยพี่แอนซี่ขอบคุณครับใครที่ได้รายได้จากคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จากบอสโนนะครับช่วยจองงานมิทติ้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แทนบอสโนด้วยนะครับมาสักโอนเงินไห่ขอยกซื้อไว้ไปสิแตกก็ครับ นี่เราอองดาวมาอีกแล้วมีไงนี่่อยเหนื่อยแห้งดาวพอมีแห้งเนี่ยตาเราอีเถ้าอ็ยิ่หนาแหล่ม่แมวไม่ใช่แมวปางกูตาหลอดเด้ออีเถ้าอ็ยิ่หนาแ,ห,นแ,ห,นแาาหลออแ่ฮิตตุสุติศิบันดาลกาไมีผัวเป็นตำรวจเอ้ยมี่ก็เสือดำปืนฟาดหนาเจ้านั่นแล้วหเห็นดาวเขาก็เปลี่ยนอยู่ สาขาลังสิตมีครับรณพีนะครับอยู่หน้าโครงการอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ขอบคุณครับพี่แนนพี่แนนซี่ขอบคุณครับพี่ขวัญพี่ขวัญตาสบายดีโดยมาได้์สาพี่น้องมาไดย์สาพรวาวะมาไลฟ์รถผู้ใดมาจอดรถลูกค้าเขาเตะ มาไลฟที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะครับมาให้กําลังใจพนักง,งานเนะาะเมือว่าขายเด็พันนวกบ็บาทพี่น้องเอ้ยกูเด๋ยดตนเลยตรงฝ่าม่าไหลไม่หยังเค้กกับบมี่เค้กเข้าแล้วนะทุกคนนะงานมิทติ้งบอสไปไหมครับไปครับโดนบังครับครับระหว่างกับตรงวางครับพยบาบาทฟินแลนด์บอก เจอกันนะครับเจอกันนะทุกคนนะงานมิทติ้งพุบ้านฟินแลนด์นะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ต้องกับวันอะไรอ่ะเช็คให้บอสหน่อยใช่วันที่ยี่สิบสี่ไหมทุกคนหมอกรีวินว่างบอกว่าอย่เสนหมอหมอกรีินมีผ่าตัดที่ขอนแก่นนะ่ะงานมันจัดจัโมงจักทุ่มพี่น้องสื่อไว้เพื่อเผื่อยายแบมด้วยนะงานมิทติ้งโอ้ยหนาเธอสิแตกเหล่าเขาเหล่าดองยาผุน่เถ่าเอ้ยปน,นันเราคิดว่าจะของสียากแดกว่องแดกไหว นาหนูน่นะมันน,น้อยทิ้งน้อยทิ้งนี่คือเอ็มรอยผสมเหลาขาวยี่เป็มๆยี่สิบมาอัพเกรดของปน,นั่นมีมูเป็นอินฟงอินฟู่ประจำเป็น้อมกมากินคือเขาก็ได้ดอกนาหนูน่นะมันเหลาดองยาเหลาขาวนะน่ะน้อยทิ้งเขาเอิญนนะ่ะน้อยทิ้งเหลาขาวผสมเอ็มลอยห่ซิเหมาะกับหน้าหนูมากจ้าออกมาแล้วหน่อยนะไปนะคะดูแล้วใครเครียดเอาขายรอเดี๋ยวไป่ได้ขายตลก เอ้ยายสมหญิงเธอเอาคลิปที่ฉันเต้นอยู่บ้านแม่น่องไปลงเนะี่ยคลิปเธอสองแสนกว่านะเธอน่าจะได้หลายเหรียญอยู่นะหัดโอนเงินโอนดาวให้บอดโนดตบอดหยังเันเสื้อเงนกาแฟซิแตงไะเด้อพี่แอนดรูพี่แอนดรูเนี่ยเป็นพี่โรงเรียนนะอยู่วาปีปทุมนะอยู่ที่ออสเตรเลียนะพี่แอนดรูนะอยู่บ้านนั่นนั้น อยู่บ้านแอนซื้อสมศักดิ์ไปอยู่ตามเหตุซื้อแอนดรูอยู่บ้านซื้อไก่ป่ะตีไปยุ่งเหยียบซื้อแอนดรูบอก <c oughs> ไปใส่หรอไม่แย่แอนละอองดาวอันนั่นไม่แย่แอนแมวเ้าขื่นมาตะพัวไปตำรวจเด้บบอลพ่อไปตำรวจตำรวจก็ทำต,ตัวเขาเดอดดำปืนฝนันเอานาเรียก,กตาย ขว,วัทองงวงทอคว้ยนี่ก็กล้าว่าจะขอเป็นอคุณนายตำรวจเนาะอีเแถาเอ้ยวันอาทิตย์จ้าวันอาทิตย์บอลน,น็ดไปได้ครับยี่สี่เลือโอ้ยหมอกรวินแล้วนะสิหมอกรินจะ,นะม,นนมีผ่าตัดที่ขอนแก่นน่ะแต่ว่าเยวจะบอกแกอยู่ว่าผ่าตัดแล้วรีบบินไปเนาะ แกรับกี่คนน่ะผู้บ้านฟินแนลนด์รับกี่คนคนละพันน่ะพันคนกับล้านหนึ่งสองพันคนกับสองล้านโปรดักชั่นทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทพี่น้องโปรดักชัน่นผู้ใหญ่บ้านฟินแนลนด์ทุ่มทุนสร้างมากสามหมื่นกว่าบาทอลังการงานสร้างมากหยอกบอดโนดอยู่ในกล้องเจ้าหน่าแง่ใหญ่โตจริงเจ้ารอเขาอิลิข่อยอยากทุกถิ่มยูไอโฟนนี่พี่น้องนาเลปันก้นหมอน,นึง มาโตจริงอ่ะแม่ตอต่อแต่แอร์อยู่พี่น้องเออตัวอันผู้น้อยผู้คองเอาบอกกันนี้มึงหัวยังวะออกหักันก็สาม,มา,ดาดาได้เด้ออกหักพี่น้องบอกพูดบ,บอกเลยผู้สาวอินโทรเวิร์ดพนักงานข่อยแต่ละคนมิเตมิดตอินโทรเวิร์ดพนักงานข่อยเยอะปากมึงแขวนลงคอหมั่นวัดหดเฮงว่าศูนย์แท้ยังมีรองดาว เป็นคู่กอสอนนอนี่ยางเว้นอ่ะหากินต้มไก่บ้านนักเรียนบ้านนัน่นบ้านนี้ตกแรงแม่ไปจมเห็บหัวเนี่ยมือเวเ้นอ่ะไปสอนนักเรียนไม่ได้สอนดอกแลนไปหากินต้มไกบานนาน่บ้านนั่นบ้านนี้สิ้นเดือนกับลำเงินเดือนหนึ่งตัวคู่กอสอนนองเ่ยเยเจอบอสนอได้ข่อยสิเมาตั้งสี่โมงแรงงานเริ่มหกโมงฉันจะมองแต่สี่โมงแรงเลย บอสบิ๊กบอกว่าจองโรงแรมให้ไก่หม่องงานไก่ยังไงพี่โน้ตจองโรงแรมให้เรียบร้อยไม่ต้องไปนอนบ้านเจ้าต้องเมาพนาเอาเจ้าต้องเมาเหน่อยนอไปนอนกูมาศูนย์แทนนี่หน่อยครับดูสามขั้มบอสพี่น้องมันรังกุสเดอนขันแม่เอาอยู่กาแฟนี่มันมัอยากมาซาแท่ มาที่ตอนนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่น,นะทุกคนบาริสต้าของเราไม่เคยมีเมนูใหม่ให้บอสกินเลยนะมานนี่มึงอ่านเห็นเมนูใหม่ในแบงแบงแล้วว่ามีประสบกอดประสบการ hit กอดกอดกาแฟแต่เมื่อมีประสบการณ์นี่อย่างฉันมาเธอบ์วันนี้ประสบการณ hit กาแฟดอกฉันมาเธอรส่งมันตัวโอเลียงกูาเนี่นะเออไม่เคยมีเมนูใหม่เลยค่ะก็เลยมึงจะค้<ม>อนเมนูใหม่โอเลยียงเล เมื่อไหร่พี่ก้อนเมนูใหม่ไอ้ปีหน้าเออบักมานอุดเจ่งพอดีขอบคุณดาวนะครับพี่ดอนลี่คิดเมนูใหม่ให้บอสหน่อยอันร้านนั้นเขามีเสนีอีสานร้านนี้ก็มีเสนีย์บอสบิ๊กเมื่อตั้งซื้อที่จะเสนีย์บอสบิ๊กใส่เหล่าขาวใส่ไข่กินเนี่ยมันดิ้นงองๆเลยมันเมาทวนทานทวนทานเนี้อยางออกจากห้างน้อยมันเซ่ใส่เซ่ขวาไปหุ่นล เออจะไปหายานเฮดโหลดเสน่บอสบิ๊กบาจังสี่ไปขีดมาเลยโอเคบอสร้านนั้นมีสนีหอีสานร้านเ้ามีสนีห์บอสบิ๊กกับอันเมโน่บอสปล่อยเออมึงขีดมาเลยซื้อนี่แหละเสน่บอสบิ๊กบาจังสี่ไปดูค้าวเหล็กเต๋อเหล้าค้าวเหล็กเต๋อเหล้าหวานอมเปรี้ยวหวานหวานซ่อนเปรี้ยว ปากสม,ม่าแจจังน้อยสม,มา่าแจนี่ก็ต้องออกแนวแบบรสชาติแบบได้ว่า hey, อืมอืมตัมิกินตัมิกินยีหลางสี่บอกว่าได้ไดิกาแฟได้ลูกถ้ามีโอกาสไปก็ขอบคุณครับทุกคนครับบอนด์ถคิดคิดสูตรไม้ของงานฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นแล้วสน่บอสบิ๊กบอามวลมวลสีอาเบาว์ด่ะ ตายหลดเดิมีไ้สมหญิงมาแด่งงามปน,นันพี่เด่นชัยสวัสดีครับบอสสิบแปด 18, นี่ขึ้นมาตะวันแดงอุบลนโอ้โหไปกับโตเกียววันนะข่อยว่าเป็นข่อยว่าเป็นศิลปินโตเกียวที่อายพี่น้องขอเห็นตัวจริงพันยเด่นชัยแล้วข่อยรอกว่าห <laughs> ยอกเ <laughs> ดิมพี่เด่น ขอแนะนำสบนี่บอสป้อยขอกาแฟยังเข็มเว้ยปอบเถ่าเอ้ยโอ้ยพี่สมหญิงขอบคุณครับเนี่ยพี่สมหญิงคุณจะบอกให้นะต่อให้แกจะหน้าไม่ได้สอได้ใส่นะแต่จ,จิตใจแกน่ะใสมากฉันพูดเลยพี่สมหญิงนี่เหมาะแก่การบูชาเป็นปูชนียะบุคคลถ้าเจ้าตายขอสิบวัดจวงเจ้าดอกเด้อแม่เอ้ย บอจะเต้นท่าไหนครบวันมีติงสิมาเต้นอีกอย่างข่อยเมาตกรมัวพูนยิงสิไม่หาเต้นไหนถอนเดี๋ยวเขาก็สิฟ้องข่อยว่าข่อยก๊อปปี้ท่าเต้นเขากูอ <c oughs> ยากหัวพี่สมหญิงขอบคุณนะครับรักพี่สมหญิงนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับพี่สมหญิงผมจะให้ทนายพัดล่างฟ้องพี่เลยนะมือทนายพัดมากกว่าไทนายพัดล่างฟ้องเจ้าเลยเด้อ โอ้ยยาแบมแบมจะไพสิไปส่งไอ้เพิินมีสมยิงอันเอาคลิปเจ้าไปลงอ่ะน่ะได้กันครับเจ้าคนเบิ่งอยู่สามคนนึงดาวกับพ่ได้เสียสุขภาพจิตอีกไพสิไปเอ็นส่งใอ้ดาวให้แม่อีแม่ยุหันแกเอาคลิปฉันที่เจ้นอ,อยู่บ้านแม่ใหญ่หน่องไปลงคนดูสามแสนแล้วจ้าศูนย์ฉันจะให้ทนายพัดร่างฟ้องวันวันที่สิบหพรุ่งนี้ทนายพัดมาจ้ะ คอยจหนินเจ้าเตเอือนอยู่จะเบื้องตอนพีเอ,อ,อ,ยเอเ้ยกันอยากเห็่ขอยเต้นกัโอนดาวคอยจะหารอยดวงเนี่ยคอยสิบเเต้นในเบื้องตอนนี้ละ่ะพูดไม่เข้าหัวไปดวงเดียววนะโอ้ยปอบเถ่าเว้ยน้องบอยมาทักทายหน่อยเร็วจะหาเอฟซีให้หน่ทุกคนบาริสตา้าเนี่ยอยากมีบานทักบันอย่างอยูด่ดีนี่น้องบอสน,นะครับรอพี่น้องตัวจริงอาจจะไม่ในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่นะไม่ขึ้นกล้องนะแต่บอกเลยว่าตัวจริงก็เหมือนในกล้องนี่แหละ มีอยากมีบ้านทางมีเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรไหมบอกพี่เขาสิทําฟันอยู่ไหมบ่มีเงินจัดฟันพี่น้องบ่มีเงินงเลยเปลี่ยนยางพี่น้องเอ้ยบาริตาหนิมู้เจ้าก็ะโอนให้เนี้โอนให้เจ้าฟินครับฟินยังเงื่อนหลาดถือเขาตั๋วเดือดเสอบาโอนเนี่ยเขาตั๋วเอาเงินเอาทองลอยดื่มพันดื่มทุ่มเอาทุ่มเอายิ้เถ้าเอ้ยสนอำนาจเหลือเงานแล้วเขาไปหากินกันยุวสันแลนไม่ทวนทานทวนทานยุหลังห้างเอ้ยไปเสียเขาบอกว่าเอ้ยครับเอ้ยครับเดือดเสอ หัวใจตกไปอยู่ตาตุ้มโอ้ยเถ่าเอ้ยบ่เบิ่งกระจกบ่แง่งสังขารเจ้าของเถ่าวันนี้ไปสิเอ้ยเบิ่งเคยอัชราไปเที่ยวบางโหนในเปียงเหม็นกุยว่านสันเขาหอมก็ดีใจแบบนี้ปอบมึงเอ้ยอาบเลือดเทียนเลือดหนามมันนะอี่อัชร่าน่ะพี่น้องตลกอีสานนครสิ้นอุ่นๆแหล่แหล่ดำๆเหมือนได้ลายนั่นน่ะเขาหอมดีซื้อท้ายรูปลงหวานสันเว้ยบอสวิ๊กพามาเปิดหูเปิดตาพันนะเขาไปเอาแล้วเขาไปใจขาดโตเนาะ ไปขอขึ้นโตเกียวพี่น้องไว้จะไปอยากกางเพิ่นยุหันตลกรคเถาแม่ตลกหนีหลายแม่คะแนนว่าใหา้คนอีกที่หนึ่งเรียบอกโนดเด้อบอกเพิ่งกับจงเนโนดเอ้ยขอบคุณครับเมสุภัตราวันมีทติ้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะโอ้ยแม่แซมมี่กับเจมันนแม่แซมมี่กับเจมันน์สาชุดเซาวอย่างมาอลังการครับเด้อ ่อยปรกาศใส่หรอคอยว่าแม่ไม่ต้องแต่งอะไรแบบทีมอันนี้ได้ไหมใส่ธรรมดาได้ไหมเผื่อว่าผมรั่วถ้า่อยอยากยางเซอนหันเซอนหนีเนาะ่อยอยากหัวเนาะเดี๋ยวจะชวนหมอกรวินไปด้วยอยู่นะเดี๋ยวไปดูเคสก่อนว่าเคสแกเยอะไหมทุกคนถ้าเคสแกเยอะก็ต้องชวนหมอกรวินไปจ่ะล่อยจะเสาะคั่งเหมือนไม่ได้ใครป้อยใครครับบอลนวลไม่เคยป้อยนะครับ โอนดาวมาห้าลวดวเกิดเต้นให้ดูพี่น้องเราเต้นยังสันนิลีได้ไอดอลข่อยนะเราเต้นยังสันนิลีข่อยเราเต้นแล้วคุณผ,ผู้สาวมาสื่อยิ้มหน่อยยิ้มไงห,หมอบขี้กับหมอมึงเอ้ย,ยนะบัดกูนั่นแม่ทั้งเซลทั้งปล่อยทั้งอย่างมึงกับบอสบักกืบเอออยากเทิร์นโปรพี่น้องจากพยาบาลอยากเดซเซล เป็นหากินไก่หนูสู๋น้อเลิกกันมากกูยอยากเขาล่าออกจากโรงพยาบาลกูยุดอกแต่ละคนปวดหัวทักทายครับสวัสดีครับยายแบมแบมด่านหนุติบอสแมนได้ยยแบมแบมมาเจ้าครับพี่สมหญิงเอ้ยมาหล่นมืออื่นเอาขวดซีรั่งให้ทนายพัดล่างฟ้องให้พรุ่งนี้ทนายพัดก็มานะครับมาดําเนินคดีที่บอนน,นให้ฟ้องยายแบมแบมอยากได้ดาวนะยายแบมแบมหนกันกกระเถาะเถาะให้ซีให้เว้ย แมนแล้วเห็ดคลิปดากันเขาเบิงอยู่สามคนเราไปเป,ไป,ไป็นยี่เมยู่หัน่าเียหัวเต้นทวนทันทวนทันยี่ลีพี่น้องวันเกิดกินปลาแดกบองน้ำจา้าแมนครับเแล้วจะเอาปลาแดกบองแม่น้องแม่น้องน่าจะไปด้วยนะครับพี่น้องแม่น้องไม่เคยขืนเ,ยเยเยนเครืองเยาะเี้ยว่าขืนอยากแล้วก็เชนังรถตู้ไปนั่นแหละ เราเคยข้นเครื่องเรายากพี่นอาา้องเบาหวานความดันเราขืนโรดกันในขืนเครื่องที่สูงเนี่ยสวัสดีครับทุกคนครับรู้จักอเมริกาครับขอบคุณครับพี่คิมมีจากมมงเราอยู่ทางุวาพี่คิมมีคลินิกหมอกรวินมีตัดนมทิ้งบอครับบอลนดตมีที่โรงพยาบาลครับตัดหน้าอกครับทุกคนหมอกรวินแกเต้นน่ารักเป็นเต้น,อ,นอันเพลงเปิดเพลงอันเสียบปยูให้เบิ้งเนี่ยเป็นเต้นโอ้บัวถ่าไอ้เนาะ หม,ตตห,หมอกรวินัเต้นังสี่รีพีนองหมอกรวินว้ายขอบคุณว้ายดาวลอยดวงจากเวนี่ปาดโอ้ยปากขึ้นากวางเนี่ยอาขอบคุณนะครับพี่สมหญิงเป็นคนที่น่ารักมากป้าพี่สมหญิงเป็นคนน่ารักอย่างวะนอกจากสัมผัสตัวเป็นๆนแล้วอะ่ะรอยยิ้มที่แกพูดกับเราอะ่ะเสียงหัวราะพี่สมหญิงอะ่ะแล้วพี่สมหญิงแล้วไม่คอยโพดดาคนก็ยิ่แบมแบมพี่น้อง ต่างกันครับกับยายแบมแบมพี่สมยิงกับยายแบมนี่ต่างกันมากเลยนะพูดจริงๆนะโอ้ยหากพี่สมยิงแห้งคอยบอกเลยพี่สมยิงเอ้ยคนดีแบบเจ้านี่แหละเฉพาะเจ้ามีมูมีอยงหลายแหลเน้ะพี่สมยิงเนาะ่คื่อยายแบมได้เป็นซึมเสาร์พี่น้องย้อนหลับพี่สมยิงเลยขอบคุณพี่สมยิงมากนะครับบอสกราบจากหัวใจบอสเลยที่ได้สัมผัสตัวเป็นพี่สมยิงแล้วที่ได้สัมผัสตัวเป็นพี่สมยิงแล้วไม่ว่าจะผ่านทางโซเชียลหรือว่าทางไลฟ์สด พี่สมยิงเป็นคนที่มีจิตใจดีมากพี่น้องจิตใจเล่าหนิงดงามแตกต่างกับใบหนาและสีผิวเล่ามากมากเลยจิตใจเล่านี่คือใสดุดแกว้วพี่น้องต่อให้สีผิวสีโตเล่าสีบัวได้แบบว่าขาวสะอาดใสแบบน,นั้นแต่ว่าจิตใจแกขาวสะอาดและใสมากขอบคุณพี่สมยิงมากครับเลีบแบมหรอพูดถึงแบมแบมหรอพูดถึงแบมแบมหรอ ให้ปากเล่าเรื่องแล้วกันถ้าจะพูดถึงแบมแบมเดรอให้ปากเล่าเรื่องแล้วกันไม่อยากไม่อยากพูดเป็นภาษาพูดให้อักกับกริยาบอนดเป็นคนเป็นคนเล่าเรื่องราวนิสัยยแ,แบมแบมดีกว่าพูดถึงพี่สมยิงเหรอต่างกันดีหดี พี่แบมแบมกับพี่สมหญิงเนี่ยต่างกันอารมณ์แบบต่างกันเลยถ้าพูดถึงแบมแบมถ้าพูดถึงพี่สมหญิงต่างกันกค่ะพี่น้องข่อยบรรยายงรู้สึกบ่ได้ดรอกเพราะว่ามันนิ่งนิ่งอยู่แล้วนิ่งนิ่งอยู่แล้วพี่น้องนิ่งนิ่งเนี่ยไปว่าจัดจะอยู่แล้วทั้งสี่แหมมันนิ่งนิ่งอยู่แล้วสมญิงกับแบมแบมมันต่างกันหลาย เจนนี่เจนนี่ซีโฟทรงขอความให้ทุกคนผู้ติดตามจะคนทรงให้เดียวกันเมื่อย้เป็นแมมพนห้องหาแล้วฉันก็ได้คือกันจ้าอันเดียวกันจ้าไม่ต้องอินขนาดนั้น <c oughs> เขากดทรงแบบเพื่อนทุกคนเพื่อนกับสิคิดว่าลูกกับทรงห้เพื่อนคนเดียวที่ละเนาะ อยากหัวคนเฝ้าแคบเฝ้าโพดว่าสันขนาดฉันไม่ได้เป็นแม่ฉันก็ได้จ้ายิ้วอยากหัวกูว่าได้หรอกกูว่าได้กูหัวกูเห็นแล้วกูเฝ้าแคบโพดลุกวสันวันจี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะเอาเจ้าเจมน์ยูบเป็นนอบอลเอา คนได้หนีว่าเป็นง่วงเป็นค้วแดด่ดอยกูจก้าอโฮมอยู่แหมไปสิบเปนนอนอาบแดดเนาะสูบเป็นคั้วแหมบอกแล้วว่าถ้าพูดถึงแบมแบมกับพี่สมหญิงหรอให้สีหน้าเล่าเรื่องแล้วกันถ้าพูดถึงแบมแบมเหรอถ้าพูดพี่สมหญิงเหรออันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะนี่ไม่ได้พูดไม่ได้ออกอาการอะไรเลยเป็นคนที่แบบ อินเนอร์ทุกคนเข้าใจไหมขอย้่อย่างไรได้ว่าหัน่ะฉันด่าพี่เมมสักคำไหมไม่เลยอ,อ,อ,อยเฮนะ้อย้อเอยากอเฮขอุอยฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ้อเฮ้อเฮ้อ่้าเฮ้อ้อเฮ้อเฮ้อเ้อเฮ้อ้อเฮอ้อเ้้ เอยังไม่ได้อาบน้ํายังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเลยมาส่งลูกก็มากินกาแฟาที่ฟินแลนด์คาเฟ่ซึ่งเป็นกาแฟาที่อร่อยมากเป็นกาแฟาที่อร่อยมากแต่ไม่ได้หน่อยคิดเบื่อว่าไันได้หน่อยข่อยกันยังได้มากินพี่น้อง